เวลาซินแสหมิงนะครับไปดูฮวงจุ้ยนะครับไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดนะครับหรือต่างประเทศ นะครับแบบที่ขึ้นเครื่องไปนะครับ ผมมักจะใช้เวลานะครับในช่วงที่ รอนะครับเครื่องบินออกหรือเวลาที่อยู่บนเครื่องแล้วนะครับแล้วก็ยังมีเวลาเหลืออยู่ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงขากลับนะครับ นั่งนึกว่าผม นะครับดูฮวงจุ้ยให้กับลูกค้าแก้ฮวงจุ้ยให้กับลูกค้าไปเนี่ย ผมบอกเข้าไปครบถ้วนไหมลืมบอกอะไรบ้างหรือเปล่า นะครับแล้วก็มีหลายๆครั้งนะครับที่มันนึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะ ตรงนี้ควรจะเสริมเพิ่มเติมเข้าไปนะครับก็จะไลน์ไปบอกทีหลัง แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับการดูฮวงจุ้ยเนี่ยต่อบ้านหนึ่งหลังเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมง นะครับขึ้นไปอยู่แล้วยิ่งบางบ้านนี่มีพื้นที่ค่อนข้างจะเยอะพื้นที่ใช้สอยเยอะหรือว่ามีเขาเรียก เป็นออฟฟิศอย่างเงี้ยนะครับมีห้องต่างๆค่อนข้างจะมากเนี่ยโต๊ะพนักงานจำนวนมากเนี่ยก็จะใช้เวลามากหน่อย แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับเวลาไปดูบ้านเนี่ย เริ่มแรกเลยซินแสหมิงจะเอาเข็มทิศจีนไปวัดองศาที่หน้าประตูก่อน นะครับแล้วก็ดูบริเวณรอบๆบ้าน รวมไปถึงนะครับมองไปข้างรอบๆบ้านเลยนะครับว่ามีอะไรเข้ามากระทบกับตัวบ้านบ้างหรือเปล่าที่ทำให้ฮวงจุ้ยของบ้านนั้น มัน เขาเรียกว่า ตัดทอนพลังงานที่ดีออกไป คือบ้านหลังหนึ่งเนี่ยจำเป็นต้องมีพลังงานที่ดีตามหลักฮวงจุ้ย นะครับภาษาจีนเขาเรียกชี่ นะครับหรือจะเรียกขี่ก็ได้นะครับ บ้านหลังใดที่ได้รับพลังงานที่ดีบ้านหลังนั้นก็จะมี พลังงานตรงนั้นเนี่ยมาส่งเสริมให้กับผู้ที่อยู่อาศัยอีกทีหนึ่ง อย่าง บ้านหลังล่าสุดนะครับที่ผมไปดูให้เนี่ย นะครับองศาบ้านอะไรต่างๆค่อนข้างที่จะดีหมดเลย แล้วก็มีความรู้สึกได้ว่าตั้งแต่เราก้าวเข้าไปในบ้านหลังนี้เนี่ย รู้สึกได้ถึงพลังที่อบอุ่นของบ้าน แล้วสมาชิกในบ้านเขาก็อยู่กันแบบแฮปปี้จริงๆ นะครับแต่ที่เขา อยากให้ซินแสหมิงไปดูนะครับเชิญซินแสหมิงไปดูเนี่ยเพราะว่าต้องการจะต่อห้องเพิ่มเติม นะครับก็เลยอยากจะรู้ว่า ต่อแล้วนะครับตำแหน่งตรงนี้ต่อได้ไหม ทำแล้วดีไหมรวมไปถึงการจัดฮวงจุ้ยทั้งบ้านให้รับกับพลังฮวงจุ้ยในยุคที่9ก็คือในยุคปัจจุบันตรงนี้ปัจจุบันเราอยู่ที่ฮวงจุ้ยยุคที่9นะครับ ฉะนั้นนะครับคนที่เป็นซินแสเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีเข็มทิศจีน หรือภาษาจีนเขาเรียกว่าหล่อแกนะครับ หรือจะเรียกว่าหลัวผันก็ได้นะครับ เป็นเครื่องไม้เครื่องมือสำหรับวัดองศาของสถานที่นั้นๆ เมื่อวัดเสร็จแล้วก็คำนวณออกมาครับว่า สถานที่ตรงนี้นั้นพลังงานที่ดีอยู่ตรงไหน เข้าตรงไหน แล้วจะต้องจัดอย่างไรให้บ้านหลังนี้ให้ออฟฟิศแห่งนี้ นะครับ มันรับโชครับพลังงานที่ดีจากภายนอกเข้าสู่ตัวบ้านให้ได้มากที่สุด ส่วนใหญ่แล้วคนที่นะครับนึกถึงฮวงจุ้ยเนี่ยบางครั้งก็จะไปนึกถึงการทุบหรือการรื้อ นะครับ ซึ่งจริงแล้วน้อยมากครับ ผมดูบ้านมาเนี่ยเป็นซินแสมาปีนี้ปีที่ 30 แล้วนะ ผมออก Pocket Book ฮวงจุ้ยมาทั้งหมด 7 เล่ม ออกมาก่อนที่จะช่วงโซเชียล แอปต่างๆ จะบูมขึ้นมาด้วยซ้ำไปนะครับ บอกได้เลยว่า ส่วนใหญ่แล้วนะครับฮวงจุ้ยเราจะจัดอยู่ตามองค์ประกอบของบ้านที่มีอยู่เดิม นอกจากว่าถ้าเกิดเรามองแล้วตำแหน่งนี้ถ้าเกิดทำเป็นช่องหน้าต่างสักช่องหนึ่งแล้วโชคลาภเข้ามาเนี่ยอันนั้นอาจจะลงทุนให้เจ้าของบ้านทุบและทำเป็นช่องหน้าต่างนั้นอีกเรื่องหนึ่ง นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะแก้ไขจะขยับภายในบ้านนั่นแหละครับให้มันลงตัวถือว่าดีที่สุด นะครับแล้วก็บ้านบางหลังเนี่ยอาจจะมีอะไรเสริมเข้าไปบ้างเพื่อให้ฮวงจุ้ยในบ้านพลังงานในบ้านมันสมดุล ซึ่งก็อยู่ในองค์ประกอบที่สามารถจัดได้ไม่ยากเลย ขอให้ทุกท่านโชคดี